อ้าวสวัสดีนะครับผมจังหนูจัดไรวันนี้
มาดูโรตารี่ครับ
ไหนอ่ะตัวไหนอ่ะ
นี่ไงจะเอาเราจะเอาแบบเหนือเขาไงเอาสองตัวรวมเป็นตัวเดี๋ยวเชื่อมติดกันเลย
เออเข้าท่าเลยเนี่ยเนาะ
ดีไหม เห็นไหม
เออ
น้ำย่อยสองอันไงเข้าอ่ะ
แจ๋วเลย
เดี๋ยว เปล่านะพูดเล่น
อ่ะกูเลยเนี่ย
เอาตัวนี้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 
อ่ะเดี๋ยววันนี้มาจัดโรตารี่หน่อยนะครับนี่เดี๋ยว
แปดแปด
มีห่ออะไรเนี่ยส
อ่าสยามโตล่า
สโตล่าเหรอ
เออ
อ่ะตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาไปใส่ยันม่าเนาะสี่ห้า
อ่า
ก็ราคาอยู่ประมาณสี่หมื่นกว่าบาทนะครับก็อันนี้แกะกล่องเลยนะครับ
นี่ไมค์แกกอง
แต่อีนุนไม่แกะกล่องก็สี่หมื่น
อ่า
อ่าอีนุนตาช้างเนาะอีนุนแพงกว่า
อันนั้นคือเขาบิ้วใหม่ใครสนใจก็โอเคราคาได้อยู่
อ่า เดี๋ยวแป๊บทางหนูมาดูหน่อยดิ
เขาบิ้วใหม่หมด
<coughs> อันนี้ตัวตัดหญ้าก็มีนะครับเนี่ย เราประกันว่าขายถูกนะครับนี่ร้านนี้บอผมจัดไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ
สั่งเราได้ได้ของอันนี้ของ
<laughs> โอ้อย่าซ้ำเติมอย่าซ้ำเติม ไอ้พวกซื้อตามเน็ตนะผมจะบอกเลยนะครับไอ้พันให้โอนเงินก่อนนะใครอย่าได้ได้ซื้อเชียว ไอ้ร้านประเภทนี้นะครับผมบอกเลยนะครับ
โอนเงินก่อนนะครับอันนี้ต้องโอนเงิน
<laughs> ผมโดนมาแล้วไอ้เรื่องไอ้เครื่องตัดหญ้านะครับเนี่ยโอ้โห คุยดิบดีเลยวิดีโอคอลท่านู้นท่านี้นี่บ้านผมแมคโครรถเกี่ยว
เรียบร้อย
ของใครก็ไม่รู้ <laughs> ของตัวเองบอกก็ไม่รู้ นั่นแหละ
เรียบร้อย
ก็ซื้อที่ว่าเขามีตัวตนดีกว่านะครับเนี่ยคือซื้อ
ถ้ายิ่งเห็นของยิ่งดี
อ่าเห็นของเลยคืออันนี้
อ่าเห็นของยิ่งดี
มารับเองได้ยิ่งดี
อ่า
อ่าของพวกนี้นะครับอ่า
พยายามอย่าโอนเงินก่อน
ใช่นะครับ
ไม่ว่าจะมัดจำเลยทั้งสิ้นอย่า
อ่าเดี๋ยวนี้มันหากินหลายรูปแบบ
มิจฉาชีพเยอะ
แล้วแล้วจับตัวมันยาก
อืม
นั่นนะครับ มามีตัวไหนนำเสนอช่างหนู
ก็นี้ครับตาช้าง
ตอนวันนั้นวันนั้นเรามาดูตัวนี้เนาะ
อ่าวันนั้นมาดูตัวนี้
อันนี้ของตาช้าง
ตาช้าง
นี่นะครับตาช้างรุ่นอะไรเนี่ย
อ่าเมตร หนึ่งแปดสองเอฟ
อ่า นี่นะครับ
หนึ่งแปดสองเอฟ
ก็อันนี้สภาพซ่อมซ่อมเนาะซ่อม
ซ่อมใหม่หมด
อ่าใหม่หมด
เขาทำเช็คให้ใหม่หมดทุกอย่าง
อ่าพวกพวกตัวปั่นไอ้ใบเนี่ยใหม่หมดเลยแกนปั่นก็ใหม่
ใบก็ใหม่ ราวเออแกนราวปั่นก็ให้ใหม่เลย
ฝานี่ก็ใหม่หมดเลย
ใหม่วะ
เออฝาในเนี่ย
ใหม่ใหม่ใหม่
<coughs> ตัวนี้มันเจ๊เขาบอกอะไรสี่หมื่น
สี่หมื่นสอง
<laughs> สี่หมื่นสอง
แต่มันบิ้วใหม่หมดเลยนะมันก็เหมือนโรตารี่ใหม่
เอางี้ถ้าถ้ายี่ห้อเนี้ยถ้าแกะกล่องเท่าไหร่
เกือบเกือบเจ็ดหมื่น
เกือบเจ็ดหมื่นเกือบเจ็ดหมื่นหรือเจ็ดหมื่นกว่า
ใช่ น่าจะมี ตีแล้วเจ็ดหมื่นนั่นแหละ
เออเอา
อ่ะตัวนี้นะ
ประมาณเจ็ดหมื่นนะ
อ่า
อันนี้เป็นของยันม่าใช่ไหม
ช้างช้างใหม่ตัวนี้ของยันมาเอ่อตัวนี้เป็นของโชคชัย
โชคชัยก็คือตัว
เออ ของที่
ตัวตอนแรกเป็นสีแดงใช่ไหม
ที่ตัวยันมาเออใช่
อันนี้ก็บิวใหม่เหมือนกัน
นั่นก็บิ้วใหม่เหมือนกัน
เฮ้ยอย่างมันกว้างกว่าใช่ไหมตัวเนี้ย
เมตรแปดสิบ
นี่เท่าไหร่
เมตรแปดสิบเท่ากันสองตัวนี้
อ่ะแล้วก็จะมีตัวตัดหญ้านะครับแล้วก็ผานอะไรเขาเนี่ย ไล่อ้อยเนี่ย
อืม
เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวใครสนใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนี่ก่อนนี่ร้านเจครับเนี่ย อ่าร้านลูกเกษตรนะครับอ่าจำหน่ายอุปกรณ์ต่อพ่วงราคาโรงงานนะครับ เนี่ยนะครับเบอร์โทรก็ตามนี้นะครับเนี่ยศูนย์เก้าห้าสามสองแปดสองสามสองสี่ชื่อเจ๊จอยนะครับเนี่ย โทรมาคุยกันเองเลยนะครับไม่ต้องโทรมาหาผมนะครับอ่าโทรมาคุยกันเองเลยใครอยากได้แบบไหนนะครับเอาดูอีกทีนะครับเนี่ย ศูนย์เก้าห้านะครับสามสองแปดสองสามสองสี่นะครับเจ๊จอยนะครับใครอยากได้อุปกรณ์ต่อพ่วงหรือว่าอะไรพวกนี้เขามีหมดเนาะ อ่าพวกอะไรตัวปั่นพวกนี้มีหมดเลยนะครับ
ปั่นเอ่อพวกตัวปั่นเขาจะเป็นของโตล่านะที่เรา
อ่าโตล่าอันนี้นี่เป็นเป็นเป็นยี่ห้อเจ๊ทำเองใช่ไหม
อย่างโตล่า อันนี้เป็นของเขาที่เขารับมาขาย
ขอรับมาขายอ่า
ใช่
ก็คืออะไรเนี่ยทุกชิ้นมีหมดก็คือใช้อะไรของตัวนี้เลยตาช้าง
ฐานก็มี
เฮ้ ใส่กันได้หมายถึงใส่กันได้
เออใช่ได้
อ่ามันถึงใส่กันได้นะครับ แต่ของโรงงานเขามันคือของเขาแหละ
อ่า
อ่าใช่แต่ถามว่ามันใส่ด้วยกันได้เออ
คืออะไรมันคล้ายๆกัน
อ่าอะไรคล้ายกันนะครับ อ่ะอะไรนี้พันสาม
อันนี้ฐานสามก็มี มีทุกอย่าง
อันนี้น่าจะเป็นมือสองป่ะเนี่ย
ใหม่
อันนี้ใหม่เหรอ
ใหม่ใช่ใหม่ ไม่ใช่ผ่านบิว
อ่ะโอเค
เป็นผ่านใหม่ แอล ที เอส
ได้ อ่ะโรตารี่ตัวเล็กก็มีนะนี่ราคาเป็นไงวะท่านหนู
อืม
นึกกันน่าจะหย่อนๆ
ราคาสามหมื่นกว่า
เนาะมาสามหมื่นกว่าบาทนะ
สามหมื่นสามหมื่นกว่า
โอเคเรารู้เรื่องเดี๋ยวรอเจเขา
รู้เรื่อง
โอ้โหไฟไหม้รถนะพี่ <laughs> หนูดันหน่อย ดูแล้วงานเข้าแล้วเราอะแบก อ่ะนะครับก็อันนี้ เป็นพวกอะไรเนาะอะไรตัวอย่าง นี่เจเขาจะแขวนไว้นะครับก็ใครอยากได้อะไรก็นี่เนี่ยทักหาเจได้เลยนะครับนี่
เทียบ
มีตะเกียบด้วย
อืม
อ่ะหรืออะไรไว้ปงไว้ปั่นนะมีครบนะครับนี่หรือจะมีพวกผานพวกอะไรพวกนี้นะครับนี่ อันนี้ใบปั่นมั้ยช่างหนู
อืมใบปั่นตาแพะที่ฉันใช้อยู่
อ่า ฮะตายนะตาแพะ
ใช่
ใช้ดีไหม
ดี
ดีมากเลยราคาเป็นไง ไม่แรง
ราคานี่เลย
อ๋อเป็นใบเลยใช่ไหม
ใบละอันนี้หกสิบแปดเนี่ยหกสิบแปดบาท
อ่าอ๋อราคา
ไออันนี้ของเราตาช้างก็ใช้พวกนี้
แส
อันนี้ยี่สิบแปดเซนเจ็ดสิบที่ฉันใช้อยู่ตัวเนี้ยเจ็ดสิบบาท
อ่า นี่นะครับราคาตามนี้นะใบนะครับเนี่ย
มีทั้งของ
ใบเคียวอะไรก็มี
อืม
อันนี้เป็นใบตัดหญ้านะครับเนี่ย อันนี้ขายเป็นใบเนาะ
อืมเป็นใบใช่
อ่านี่นะครับ นี่อะไรวะเนี่ย
ปะกิน
เฮ้ยไม่ใช่
ปากกระสุไหน
มีเนียมนะ
เอ้ไอ้นี่ตัวนี้อะไรวะเกียวพันวะ
<laughs> ไม่รู้จัก อ่าพวกเบาะนะครับเนี่ยพวกเบาะก็มีนะครับราคาก็นี่แปะไว้หมดนะครับเนี่ยอันนี้เป็นน่าจะเป็นของรถ
มันเกียวพันมันเกี่ยว โอ้ฉันลืมว่าฉันลืมเอานั้นมาเว้ยให้ยาเบาะนี้ไปเนี่ย
อ่ะ ไม่เอา
ใส่สี่ห้า
จะมาหลอกแค่นี้แก้วแม่แกเบาะดีไม่ใส่เลยแกเนี่ย
หลอกอะไร ไม่เอาฉันไม่เอาเบาะเบาะแกก็ไม่ได้ใส่ฟอร์ดอยู่แล้ว
เออ แม่นี่ราคาเบาะนะครับฟอร์ดเขาก็มีเนาะนี่
มีมี
นี่เนี่ยอันนี้ราคานะครับนี่ราคา นี่สองพันแปดนะครับแล้วก็อันนี้สองพันเก้า แตกต่างไงวะช่างหนูอ๋อคนละทรง
อืมคนละทรง
นี่นะครับ
มีพับแขนไม่มีแขน
นี่นะครับพวก ข้อต่ออะไรพวกนี้นะครับหรือยอยนะครับมีหมดนะครับก็ทักมาหาเจเอานะครับเบอร์โทรที่ผมบอกนะครับมาโทรมาหาผมนะนะครับโทรหาเจเลยนะครับผม เออ อ่ะนะครับ มาแล้วนะครับ เจ๊คนขายเป็นไงเจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เดี๋ยว
สวัสดีค่ะช่างสมคิดนะ
อ่า ครับ เดี๋ยวเจ๊ช่วยโปรโมทหน่อย จะเอาอะไรมั่งวันนี้
วันนี้วันนี้ช่างสมคิดนาดอนนะคะ
<laughs> อ่า
ให้การสนับสนุนโรตารี่ที่ร้านลูกเกษตรไทยนะคะหนึ่งชุดขนาดหนึ่งเมตรแปดสิบนะคะ
ใช่ ครับ อ่า
ที่ร้านจะขายราคาพิเศษแล้วก็มีส่งออนไลน์ให้ทั่วประเทศด้วยนะคะ
อ่า
ระยะทางก็ก็ว่ากันไปยังไงเนาะแต่ว่าราคาพิเศษหมดเลยนะคะแล้วถือวันนี้นะคะ พิเศษเลยนะคะแถมใบตีเพิ่มให้ด้วยเมื่อก่อนไม่ได้แถมนะคะแต่ตอนนี้คือเราขายแบบ
อ่า
แบบเกษตรด้วยกันเนาะ
ครับ
ขายราคามิตรภาพด้วยราคาก็ถูกแล้วก็คุณภาพก็ดีแล้วเราก็มีการดูแลนะคะเราขายอยู่ประมาณเฉพาะโรตารี่เราขายอยู่มาสิบห้าปีแล้วเราอยู่ในโลกเกี่ยวกับการขายเกษตรประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
อ่า
ร้านนี้มีตัวตนจริงไม่ต้องกลัวนะคะเรื่องมัดจำเรื่องซื้อของอะไรเงี้ยมีตัวตนจริงและโรตารี่เราก็เราก็จะคัดเลือกอ่าโรตารี่ที่มีคุณภาพนะคะมาขายนะแล้วก็หาอะไรได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะเฟืองหัวเกียร์เฟืองห้องโซ่เฟืองเพลาขับตัวนี้นะคะจะหาอะไรได้ง่ายนะแล้วก็มันอาจจะมีขายทั่วไปค่ะแต่ราคาพิเศษรับรองมีที่นี่แล้วก็ได้ของแถมด้วยมีที่นี่แน่นอนที่เดียวแน่นอนที่ได้ราคาพิเศษแล้วก็ของแถมด้วยนะคะแล้วก็จะแถมเพลาไปด้วยนะแต่ตัวนี้นะคะ
ครับ ครับ อ่า
มีประกันให้หกเดือนตัวนี้นะคะมีประกันให้หกเดือนสินค้าคุณภาพนะคะรับประกันได้นะคะขายมายาวนานนะคะไม่ต้องห่วงแล้วก็มีสินค้าหลายๆตัวนะคะที่เป็นราคาพิเศษเลยนะคะ
อ่า อ่า เจ๊มีอะไรบ้างอ่ะ
อ่าอย่างเครื่องหว่านนะคะเดี๋ยวจะเข้ามา
อ้าวโอ้โห
เดี๋ยว
ไอ้ลูกไอ้ลูกกลมๆนะเจ๊
ใช่แต่ตัวนี้จะมีตัวมิกเซอร์อยู่ข้างในนะคะจะเป็นตัวที่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะคะ
อ๋อ อ่าเดี๋ยววางของก่อนเอาครับ
ตัวเท้าอ่ะเท้าดินแบบเขาเรียกปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยชีวภาพสมมติเราเอาปุ๋ยคอกที่ตากแห้งกับปุ๋ยเคมีเราอยากลดต้นทุนนะคะเอาใส่ไปเลยแล้วมันจะค้าวในตัวตัวนี้จัดโปรนะคะอ่าเมื่อปีสองปีที่แล้วขายสองหมื่นหก
อ่า ครับ อ๋อ อ๋อ ครับ
อ่าสองหมื่นสองหมื่นหกสองหมื่นสามใช่
อ่านี่นะครับ อ่า
แต่ปีนี้นะคะเป็นปีแรกที่เราเจอวิกฤตเศรษฐกิจไม่ดีเนาะ
อ่าครับ
อ่าข้าวก็ถูกเหลือหกพันกว่านะ
ครับ
มันก็เหลือโลละบาทกว่าเราก็เลยจัดโปรตัวนี้อยู่ที่หมื่นแปดนะคะ
โอ้ โอ้โหลดเยอะเลยนะเจ๊
ลดเยอะเลยค่ะลดเกือบหมื่นเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เหลือสต็อกหนึ่งตัว
ครับ
ประมาณเดือนหน้าจะเข้าสต็อกเพิ่มนะคะเอาแค่หมื่นหมื่นแปดอ่ะหมื่นแปดแล้วก็ได้ตัวนี้นะคะหมื่นแปดแล้วก็มีตัวมิกเซอร์ให้ด้วยมีเพลาแถมให้ด้วยนะคะ
อ๋อ อ่ะ อ่า ครับ
ข้างล่างจะเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่แท้นะคะตัวนี้นะแล้วก็ถาดใหญ่เราสามารถใส่แล้วก็หว่านได้ไกลประมาณแปดเมตรตัวนี้นะคะเราจะดึงเปิดจากบนรถเลยนะคะไม่อ่าถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเขาก็จะเปิดจากข้างล่างมันก็จะกองอยู่ที่ดินแต่ตัวนี้เราสามารถดึงสายไปเปิดที่บนรถได้เลย
ครับ อ่า อ่าครับ อ๋อ อ๋อ ครับ
แล้วก็จะเอามากเอาน้อยแล้วก็ปรับที่ตัวข้างล่างก่อนขึ้นบนนะคะแล้วก็จะมีพวกเพลา
อ่า อ่า
พวกเพลาราคาพิเศษจะมีสลิปคัดนะคะ
อ่ะเจ๊พาไปดูดูเลยครับ อ่ะ
อ่า เพลาสลิปคลัตช์นะคะเป็นราคาพิเศษหมดเลย ตัวนี้ของเราเป็นรุ่นมีปลอกนะคะ เรารุ่นมีปลอกอย่างที่เราจะที่เราขายอยู่ สามพัน สามพันสอง เนี่ยรุ่นมีปลอกเขาขายกันอยู่ประมาณ
อ่าครับ
สี่พัน นะคะ
ครับ
แต่เดี๋ยวว่าจะมีช่วงจัดโปรให้ราคาราคาแถมส่งฟรีอะไรเนี้ยเดี๋ยวจะมีจัดโปรให้ช่วงนี้อีกนะคะว่า
อ่า อ๋อตรงนี้ตรงนี้จะมีโปร
เรา จะมีโปรให้ช่วงส่งฟรีด้วย
อ่า
ก็จะมีหลายขนาด ที สี่ ที ห้า ที หก ที เจ็ด นะคะแล้วแต่ว่าเราใช้เครื่องตัดหญ้าหรือเครื่องเจาะหลุมขนาดไหนลึกขนาดไหนเราต้อง
อ่าครับ อ่า ครับ
เลือกให้เหมาะสม ถ้าสนใจก็ทักได้ อันนี้จะเป็นพวกเพลาปั่นสลิปคลัตช์ทั้งหมดเลยนะคะ
อ่า อ่า มีทุกรุ่นเลยนะเจ๊เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีใบใบมีด
ครับ อ่าใบมีดนะครับนี่
ใบมีดอันนี้จะเป็นใบหน้ากว้าง ความยาวเท่ากับในศูนย์เลยนะคะ ความยาว ยี่สิบหก เป็นหน้ากว้างรู สี่สิบสี่ ตัวนี้
ครับ
แต่ว่าตัวนี้จะจะพิเศษตรงที่ว่าหน้ากว้าง เจ็ด เซนนะคะ จะกว้างกว่าในศูนย์นะคะ
ครับ
ตัวนี้ราคาพิเศษ ห้าสิบสอง บาท ไม่รวมส่ง
อ่า
ค่าขนส่งก็แค่ลังละร้อยกว่าบาท อย่างเช่นชุดหนึ่งสี่สิบแปด ใบต้องจัดสองลัง
ครับ
ลังละยี่สิบสี่ใบก็ค่าขนส่งก็แค่ลังละร้อยกว่าบาท ซึ่งมันมีน้ำหนักมากแต่แม่ค้าแบกตรงนี้ไว้ค่ะ
อ่า ครับ
แต่แม่ค้าแบกค่าน้ำหนักไว้อ่าตรงนี้นะคะ
อ่าครับ อ่า
แล้วก็มีเพลาปั่นเพลาปั่น
อ่านี่เบาปั่น
ทีสองราคาพิเศษ พันสี่ร้อย นะคะเขาขายกันอยู่
ครับ
พันหก พันเจ็ด พันสี่ร้อย
อ่า
แล้วก็มี double lock นะคะ มีธรรมดา
ครับ
แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่า double lock เป็นยังไง เดี๋ยวมาดูหน้าตาตรงนี้ได้นะคะ
อ่ะไปเจ๊
อันนี้นะคะเป็นอ่าที
อ่ะ
หก นะคะท้องตลาดทั่วไปเราจะเป็นล็อกเดียวนะ ล็อกเดียวที่เหมือนในศูนย์นะคะ
ครับ
จะเป็นล็อกเดียว แต่นี้ร้านจะออกแบบมาเพื่อเอ่อให้เกษตรกรคุ้มค่าในการใช้งานนะคะ ตัวนี้จะเป็น double lock เป็นล็อกสองชั้นนะคะ
ดับเบิลล็อกอ๋อสองหัวเลยเจ๊
ใช่ค่ะช่าง
อ
เป็นล็อืกสองชั้นนะคะ
ม
เพื่อหนึ่งอ่าที่มีปัญหากันส่วนมากก็คือสปริงตรงนี้นะคะ
ครับ
อ่าจะเป็นสนิม
ครับ
แล้วก็ขาดหลุด พอหลุดปุ๊บเขาจะหายไปซีกหนึ่งหายไปข้างหนึ่งก็จะมาหาซื้อกันข้างเดียว
อ๋อ
ซึ่งข้างเดียวไม่มีขายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลย
ครับ
ออกแบบมาให้เป็นสองล็อก นะคะ ถ้าเกิดล็อกนี้หลุดหายล็อกนี้ยังช่วยได้ เพราะว่าจะบีบทีเดียวพร้อมกันนะคะ จะมีเดือยขึ้นกันสองล็อกเลย
อ๋อ อ่าครับ
อันนี้จะมีที่ร้านที่เดียวนะคะเป็นเพลาปั่น
ครับ
double lock
ครับ
เขาเรียกว่า ที หก เป็นรุ่นมาตรฐานที่ใส่ขนาดเมตรแปดสิบของรถสี่ห้าสี่เจ็ดห้าสิบแต่ปัจจุบัน
ราคาเท่าไหร่เจ๊ตัวนี้
ตัวนี้นะคะ ราคาจัดโปร สองพันสองร้อยห้าสิบ
ก็ไม่แรงเนาะ
ไม่แรงค่ะ เพราะมันเป็น
อ่าครับผม
double lock
ครับผม
แล้วตัวนี้จะโปรอยู่ที่ประมาณ พันเก้าร้อย
อ๋อครับ
แต่ว่าเดี๋ยวจะมีโปรพิเศษเพิ่มมาอีก หรือว่าอาจจะคอยดูในไลฟ์สดก็ได้ค่ะ
อ่า
ตัวนี้อาจจะไม่ไม่ใช่ราคาที่บอก ใช่ แล้วนี่อาจจะไม่ใช่ราคาที่บอก
<laughs> ครับ
แล้วก็ตัวนี้
ก็
ที สอง
ก็เฟซเจ๊อะไรนะ
ลูกเกษตรไทยค่ะ
ลูกเกษตรไทยเนาะอ่าถ้าเกิดใครอ่าเดี๋ยวให้ดูโปรไฟล์หน่อย
ใช่ใช่เดี๋ยว
นะ
<coughs>
เดี๋ยวทักหาเจ๊ได้เลยนะครับใครสนใจนะครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ
อ่าได้
ขอเปิด นี่อันนี้นะคะ
อันนี้นะครับนี่
อันนี้ตัวจริงเสียงจริงมีหน้าร้านจริงค่ะซื้อของทุกอย่างมีของส่งจริงนะคะถ้าไม่มีเราจะบอกไม่มีอ่านี่อันนี้นะคะ
อ่า ครับ อ่าโอเคครับผม
ตัวจริง
เจ๊เจ๊เจ๊ได้ทำเพจทำอะไรไหมหรือหรือไม่ได้ทำอะมีเฟซอย่างเดียว
เพจมีค่ะแต่เพจยาวมาก
โอ้ย <laughs> ยาวมาก
ชื่อเพจชื่อเพจเพจเยอะมากเพจประมาณสี่เพจขายของอ่ะทุกวันนี้
โอ้โหยเดี๋ยวหาว่าเพจปลอมเจ๊
ไม่ไม่ไม่ปลอมไม่ปลอมล้านเปอร์เซ็นต์มีหน้าแม่ค้าอยู่คนเดียว
ครับ
มีหน้าแม่ค้าคนนี้เพจทั้งหมดของแม่ค้า
โอ้โหย
เยอะมาก
ดูเอานะครับ ใครจะทักอะไรก็ดูเอานะครับ หรือ add ไลน์ก็ได้นะเจ๊เนาะ
ใช่ add ไลน์ก็ง่ายสุด
อ่า
เบอร์นะคะศูนย์เก้าศูนย์เก้าห้า
อ่า
สามสองแปด
ครับ
สองสามสองสี่
ครับ อันนี้เบอร์โทรเลยเนาะ แล้วก็ add ไลน์เลยได้เลยอ่า
เบอร์โทรเลย ได้เลยค่ะ ค้นหาด้วยเบอร์โทรได้ ชื่อ
ได้
ในในไลน์ก็เป็นลูกเกษตรตรง
อ่าลูกเกษตรเหมือนกัน
ใช่ที่ร้านมีเบอร์เดียวนะคะ
อ่า ครับ
ไม่มีเบอร์อื่นถ้าเบอร์อื่นแล้วเฟซชื่อเหมือนกันนั่นแสดงว่าปลอมนะคะ
ครับ
เพราะว่า
ครับ
มีลูกค้าหลายคนทักมาว่าเราไปเปิดสาขาหล่มไหมสาขานั้นไหมเขาเอารูปพี่มา อันนี้เราไม่มีนะคะ เรามีอยู่ที่เดียวคือที่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรที่เดียวนะคะ
ครับ
มีอยู่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
อ่า มีสาขาเดียวนี่
มีสาขาเดียวค่ะไม่มีสาขาอื่น
อ่า โอเค รู้เรื่องเจ๊แล้วมีอะไรนำเสนอไหมเจ๊ตบงตบตัดยงตัดหญ้า
จ้ะ
ยังไง เอาเอาไม่ค้าใจเย็น
พอพอพอ
<laughs> อ๋อครับ
อันนี้
อ่า
นำเสนอเป็นแบรนด์ของที่ร้านเองนะคะ
อ่า อ่าครับ
เป็นเนื้อเหล็กโบลอนนะคะ อันนี้ความยาว
ครับ
ยี่สิบเจ็ด เซนนะคะ ตัวนี้หนา หก มิลอ่าโดยปกติแล้วถ้าเราใช้อยู่กับสูตรที่เรามากับโรตารี่
อ่า
มันจะเป็นความยาวแค่ ยี่สิบหก เซน เวลาเราใส่
อ๋อ
ยี่สิบหก เซนนะคะ นี่เป็นทรงที่ทำให้เบาด้วยนะ ใส่ยี่สิบหก
ครับ
เซนหญ้าก็จะพันกัน เราก็จะต้องใช้เคียวนะคะ แล้วก็ไปเกี่ยวไปก่อออกมือเลือดนะ
อ๋อ
แล้วก็เวลาเวลานั้นเขาก็จะกินแหลม
ครับ
มันก็จะทำให้บาดมือ
ครับ
แต่ของเราจะกินหมุนนะคะ แล้วก็ใช้ได้นานเพราะว่าของเราเป็นเหล็กโบลอน
อ๋อ ครับ
เหล็กของเราทำมาจากเหล็กในประเภทหมอนรองรถไฟ โม่หิน
ครับ
โม่ปูน พวกนี้จะทนแรงกระแทกนะคะ มันจะใช้ได้นานเกือบสองเท่าหรือว่าใช้ปกติอยู่ห้าร้อยตัวนี้จะได้ประมาณแปดร้อยอันนี้
อ่า อ๋อ
แล้วแต่หน้าดินนะคะไปเจอดินทรายดินเหนียวนี่คือคืออายุการใช้งานก็ไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
นะถ้าดินเหนียวก็ใช้ได้นานหน่อย ถ้าตีแห้งดินทรายก็ลดหลั่นกันตามอายุแต่รับประกันว่าใช้ได้ได้นานกว่าปกติเท่าครึ่งประมาณเท่าครึ่งนะคะ
อ่า ครับ อ่า
แน่นอนเลยคือเท่าครึ่งแน่นอน
ครับ
พันนึงก็จะได้พันห้าแน่นอนอ่าแต่ว่าจะได้มากได้น้อยนี่อยู่ที่สภาพดินเนาะอันนี้เป็นความยาว
อ่า ครับ
ยี่สิบเจ็ด เราขายอยู่ที่
อ่า
หกสิบแปด บาทนะคะเพราะอันนี้เราใช้เนื้อเหล็กโบลอนเลยนะคะตัวนี้
อ่าครับ ครับผม
แล้วก็จะมีความยาวอ่ายี่สิบแปดนะคะ ความยาว ยี่สิบแปด รูสี่สี่นะคะอันนี้ใส่กับโรตารี่คูโบต้าเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็โรตารี่คูโบต้า
อ่า ครับ
อ่าได้นะคะอ่ วิเชียนได้นะหลายรุ่นเลยนะคะ
ครับ
ตัวนี้ตาเพชรก็ได้เพราะใช้รูเดียวกับรูช้างนะคะ นี่เป็นรูช้างนะคะ
ครับ
อ่ะตัวนี้จะเจ็ดสิบจะทรงคนละทรงตัวนี้จะหัก L มากกว่านะคะ
อ๋อ
ตัวนี้อ่ะ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นเหล็กโบลอนเหมือนกันแต่ยาว ยี่สิบแปดอ่าอันนี้ก็จะใช้ได้นานขึ้นแพงกว่ากันแค่สองบาท
ครับ
แล้วแต่ลูกค้าใช้ที่เราทำยี่สิบเจ็ดมาเพราะว่ารถเล็กมันมีเยอะในโซนแถวนี้นะคะพอไปใช้อ่ายี่สิบแปดถ้ารถสามสิบหกแรงเนี่ยก็จะปั่นไม่ไหว
อ๋อครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดสามสิบหกแรงเราจะแนะนำตัวนี้ แต่เมื่อก่อนเราไม่มีตัวนี้นะคะสามสิบหกก็สู้ตัวนี้เพราะเขาบอกว่ามันใช้ได้นาน
อ่า
แล้วยาไม่พันกันมันประหยัด
ครับ
แต่ตอนนี้เรามีรถไซส์มาให้แล้ว ลูกค้าก็จะมาเน้นตัวนี้ถ้าเป็นรถเล็กนะคะ มันจะตีเบากว่าอ่าแล้วก็จะมีรูห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ก็จะแพงกว่านิดนึง เพราะว่าเนื่องจากว่าเนื้อเหล็กในการผลิตมันมากกว่าแล้วก็
ครับ อ๋อครับ
เราผลิตน้อยตัวนี้เราผลิตปีละสี่หมื่นตัวนี้เราผลิตปีละสามพันมันเป็นส่วนน้อยที่เราจะขายราคาต้นทุนมันเลยมาแพงกว่านะคะ
อ๋อครับ ครับ
อ่า แล้วตัวนี้เราก็ผลิตน้อยกว่าตัวนี้ เพราะนี้เป็นยอดฮิตยอดนิยมเราผลิต
อ๋อส่วนใหญ่จะใช้ตัวนี้กันเยอะ
ใช่สี่หมื่นอย่างเงี้ยสี่หมื่นเงี้ยหมื่นอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับอ่า
มันก็จะราคาไม่หนีกันมาก เพราะว่าเราผลิตน้อยแต่ตัวนี้เราผลิตเต็มตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ
ครับ โอ้ยถูกกว่ากันสองบาทเจ๊
ใช่แต่ความคุ้มค่า
<laughs> โอ้โห
ถ้าถามว่าตัวนี้ดีกว่าค่ะคุ้มค่ากว่า
ครับผม
แล้วก็มีใบหน้าใหญ่
อ่า อ่าใบหน้าใหญ่
อ่ารูห้าสิบสี่แต่มันเฉพาะใบฉากนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ หน้ารูห้าสิบเจ็ดเป็นใบ L นะคะ
อ๋อโอ้นี่ใบใหญ่อะเจ๊
ตัวนี้ สำหรับรถพวกคาร์เวิร์ดอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
แต่นี้จะเป็นน็อตสิบสองทั้งหมดเลยนะคะน็อตสิบสองใช่
อ๋อน็อตเท่ากันอ่าครับ
แต่ปัจจุบันนี้เขามาหารูห้าสิบเจ็ด
ครับ
อ่าระยะรูห้าสิบเจ็ดน็อตสิบสี่เราจะมีนำเข้าเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ
อ๋อครับเจ๊
ใช่ <coughs> แล้วก็มีใบเขียว
อ๋อใบเขียวนี่เป็นใบรุ่นเก่าเจ๊เนาะ
อันนี้จะเป็นโรตารี่ ญี่ปุ่น
อ่าครับ
ขอแป๊บหนึ่ง โรตารี่ญี่ปุ่นเนี่ยด้ามมันจะเป็นด้ามกว้างแค่ สองจุดห้าแต่หนาสิบมิลนะคะ
อ๋อด้ามมันเล็ก ครับ
รูน็อตตัวนี้เป็นน็อตสิบเอ็ดมิลใส่น็อตสิบมิลนี่โรตารี่เก่าญี่ปุ่น
ครับ ครับ อ๋อมีทุกรุ่นนะครับอ่า
ส่วนตัว ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น โรตารี่เก่าจีน
ครับอ่าครับ
เก่าจีนก็คือน็อตตรงนี้จะใช้น็อตสิบสองเหมือนน็อตแท็กบ้านเราเลย
อ๋ออ่าครับเจ๊
ของจีนเขาจะใช้หน้ากว้างแล้วก็น็อตสิบสอง
ครับ ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้รถเราประเทศเรานำเข้ารถไถจีนเข้ามาเยอะ
ครับผม
ก็จะใช้โรตารี่ประมาณนี้รูนี้ที่บ้านก็มีค่ะที่ร้านก็มี
ครับ อ่ามีทุกรุ่นนะครับอ่า
นะประมาณนี้แล้วก็มีใบตัดหญ้าอะไรเงี้ย
อ่าครับผมเนี่ย
มีเล็กๆน้อยๆใช่ใช่ใช่
อ่ามีทุกอย่างแหละพูดกันได้ง่ายนะครับเนี่ย อ่าแต่ราคาเป็นกันเองเนาะเจ๊เนาะ
ก็ ใช่ค่ะทุกอย่างเลย
อ่า
แม่ค้าเป็นแม่ค้าที่รากหญ้า
ครับ
เน้นขายถูกขายเร็วนะแล้วก็จริงใจงานคุณภาพนะ
ครับผม ครับ
เราเราไม่เราถ้าเรากำไรเยอะเราจะไม่ได้ขาย แต่ถ้าเรากำไรน้อยเราจะได้ขายเยอะนะ
อ๋อ ครับอ่ะนะครับอ่ะต่อเจ๊
ใช่ อ่า ก็เลยอยากจะฝากนะคะ ร้านลูกเกษตรนะคะอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรร้านนี้มีตัวตนจริงนะคะ มีหน้าร้านจริงนะคะ
ครับ
รับประกันได้สินค้าที่ลงโพสต์มีขายหมด แต่ตัวตัวไหนหมด เราจะบอกว่าหมดนะคะเราจะไม่มีการหลอกลวงให้ลูกค้าโอนเงินแล้วไม่ส่งของ
ครับ
เราจะไม่มีระบบนี้นะคะ เพราะเราอยู่ตรงนี้มานานหลายสิบปีแล้วนะคะ
อ่า
อยู่กับการขายของพวกเนี้ยมาไม่ต่ำกว่า
ครับผม
ยี่สิบ ปีนะคะก็เลยอยากจะฝากนะคะ
ครับ
ร้านลูกเกษตรไว้ในอ้อมใจ นะให้นึกถึงร้านลูกเกษตรร้านเล็กๆบ้างนะคะแม่ค้ายังไม่รวยอุดหนุนร้านคนจนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
<laughs> ครับผม ครับ
มีอะไรก็โทรมาคุยได้โทรมาถามได้นะคะ
<laughs> อ่า อ่าครับผม
อ่าวันนี้ก็ขอบคุณช่างคิดด้วยนะคะ
ครับผม
อ่าที่มาทำอ่าถ่ายทำที่ร้านให้แล้วก็ช่างก็อุตส่าห์มาอ่า
ครับ
อุดหนุนโรตารี่ด้วยนะคะช่าง
ครับผมผมตัวตัดหญ้าไปแล้วอีกหนึ่งตัวอ่าไอ้นั่นผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ
อ่าใช่ช่างเอาตัว ช่างเอาตัวตัดหญ้าของ แอล พี เอส ไปอีกหนึ่งตัวนะคะ
<laughs> อ่าใช้ดีครับใช้ดีเจ๊ใช้ได้เลยครับ
อ่า ก็คือช่างก็ มีผู้ติดตามเยอะอะไรช่างบอกว่าอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายอะไรอย่างเงี้ยบอกเออก็ก็ขอบคุณช่างด้วยนะคะขอบคุณช่างด้วยที่ว่า
ครับ ครับผม
เรามาจอยกันเนาะเป็น
ครับผมครับผม
เป็นเกษตรเหมือนกันจอยแชร์กันเพราะช่างเองก็อยากให้เพื่อนๆอ่ะได้ราคาสินค้าคุณภาพ
อ่า ครับ
แล้วก็สินค้าราคาถูกเหมือนที่ช่างได้ด้วยเนาะ
อ่า ใช่ ใช่ครับผม
จ้าวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณค่ะ
อ่า อ่าขอบคุณเจ๊มากนะครับ อ่านะครับก็เดี๋ยว <laughs> ตามผมมากแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาไปรีวิวให้ดูนะครับว่าการใช้งานจริงนะครับว่ามันโอเคปั่นละเอียดดีไหมอะไรไหมนะครับอ่าเดี๋ยวไปติดตามตอนต่อไปเนาะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่รถไถสี่สิบห้าแรงนะครับ แล้วก็อ่าจะไปลองปั่น ปั่นแบบฟางไม่จุดเลยช่างหนูอ่านะครับอันนี้เดี๋ยวพระเอกมาแล้วอันนี้คนดังในคลิปเลยนะครับเนี่ย <laughs> อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้แหละเดี๋ยวไปลองวันนี้เลยเจ๊เดี๋ยวรู้เรื่องเลยวันนี้นะครับอ่า โอเคนะครับก็โอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับแต่อยากจะได้อ่าพวกโต๊ะโต๊ะปั่นโรตารี่เครื่องตัดยงตัดหญ้าอะไรพวกนี้นะครับ โทรมาหาเจ๊เขาเลยโทรมาหาเจ๊นะไม่ต้องโทรมาหาผมนะ
ได้
<laughs> ผมไม่รู้ราคา
ได้ราคาพิเศษให้เลย
อ่านะครับอ่ะโอเคนะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ